สำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ราคาสินค้าโภคภัณฑ์อย่างทองคำและน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ เป็นตัวนำตลาดบวกขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ และ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ จากข้อมูลในอดีตนะคะ Goldman Sachs ระบุว่าหากเฟดจะมีการลดดอกเบี้ย โดยเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ ไม่ได้สุ่มเสี่ยงกับภาวะถดถอย ส่วนมากแล้วสินค้าโภคภัณฑ์จะสามารถปรับตัวขึ้นดี นอกจากนี้นะคะ ยังมีแรงหนุนเพิ่มเติมจากปัจจัยเฉพาะตัว อย่างทองคำที่แนวโน้มความต้องการการซื้อทองคำของจีนและกลุ่มประเทศเกิดใหม่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ส่วนด้านน้ำมันดิบนะคะ รัสเซียมีการลดการผลิตน้ำมันล็อตใหญ่ตามมติ โอเปก พลัส ประกอบกับอัตราการผลิตน้ำมันและคลังน้ำมันดิบของสหรัฐปรับลดลงมากกว่าที่คาด รวมถึงยังมีปัจจัยกดดันด้านความขัดแย้งทางการเมือง อย่างยูเครนถล่มโรงกลั่นน้ำมันรัสเซียหลายครั้ง และการโจมตีระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสส่วนด้านตลาดหุ้นนะคะ จะเป็นหุ้นอินเดียที่ outperform บวกขึ้นมา หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ โดยอินเดียมีการประชุม อาร์ บี ไอ ในวันที่ ห้า เมษายนนี้ ตลาดทั้งหมดนะคะ คาดว่า อาร์ บี ไอ จะคงดอกเบี้ยนโยบายที่ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเดิม โดย อาร์ บี ไอ นะคะ จะกลับมาลดดอกเบี้ยเมื่อเงินเฟ้อทั่วไปของอินเดียเนี่ย ชะลอลงจนมาแตะระดับ สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งคาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงกลางปีนี้ ทั้งนี้นะคะ จากการประเมินของ Goldman Sachs มองว่า อาร์ บี ไอ จะลดดอกเบี้ยในปีนี้ สอง ครั้งหรือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นในไตรมาส สาม ส่วน Capital Economics นะคะ คาดว่าจะลด สาม ครั้ง หรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นในไตรมาส สาม เช่นกัน ด้าน Technical นะคะ ดัชนี บี เอส อี สองร้อย Rebound ขึ้นทดสอบใกล้ระดับสูงสุดเดิม แล้วมีแรงขายเล็กน้อยนะคะ โมเมนตัมกลับมาเป็นบวกวันแรก ด้วยเส้นค่าเฉลี่ยที่เป็นขาขึ้นนะคะ ทำให้ฝั่งซื้อเนี่ยยังได้เปรียบมากกว่า เราให้แนวรับไว้ที่ เก้าพันหกร้อย ถึง เก้าพันเจ็ดร้อย จุด ส่วนแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อย จุดด้านสหรัฐที่เป็นศูนย์กลางจักรวาลขับเคลื่อนทิศทางตลาดโลก กับตัวเลขเงินเฟ้อ พี ซี อี หรือดัชนีราคารายจ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคล ที่มีการประกาศในวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ มีแนวโน้มอ่อนตัวลงตามคาด ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ กับเป้าหมายการลดดอกเบี้ยในเดือนมิถุนายนนี้ โดย Core พี ซี อี ของเดือนกุมภาพันธ์ขยายตัวเพียง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้า ส่งผลให้ Core พี ซี อี เมื่อเทียบปีต่อปีนะคะ ปรับลงมาอยู่ที่ระดับ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ชะลอลงจากเดือนมกราคมที่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และเป็นไปตามที่ตลาดคาด แสดงให้เห็นนะคะว่าการเด้งตัวขึ้นของ พี ซี อี ในเดือนมกราคม ที่อาจทำให้ตลาดตื่นตระหนกไปก่อนหน้านี้เนี่ยเกิดจากปัจจัยชั่วคราว คือในส่วนของค่าใช้จ่ายด้านการบริการทางการแพทย์ที่ขึ้นราคาตอนต้นปี และค่าบริการทางการเงินนะคะที่ฟื้นตัวหลังตลาดทุนเนี่ยปรับตัวดีขึ้นซึ่งทั้งสองส่วนนี้นะคะในบาร์ชาร์ตสีฟ้าและม่วงนะคะ อ่อนตัวลงตามคาดในเดือนกุมภาพันธ์ ทั้งหมดนี้นะคะทำให้หนทางในการลดดอกเบี้ยครั้งแรกในเดือนมิถุนายนเนี่ยดูเป็นไปได้มากขึ้น โดยปัจจุบันนะคะตลาดประเมินความเป็นไปได้อยู่ที่ หกสิบห หกเปอร์เซ็นต์ ปรับขึ้นจาก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในวันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด ก่อนการประกาศตัวเลข พี ซี อี ออกมา ข้ามมาที่เวียดนามกันบ้างในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ มีการประกาศ จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งออกมาขยายตัว ห้าจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปีต่อปี ชะลอตัวลงจาก หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสก่อนหน้า และต่ำกว่าคาดที่ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ โดยสาเหตุหลักนะคะ มาจากการส่งออกที่ล่าช้าและหดตัวไปถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกุมภาพันธ์ เพราะถูกกระทบจากเหตุการณ์ทะเลแดง รวมถึงวันหยุดในเทศกาลเต๊ดนะคะ ซึ่งเป็นวันหยุดปีใหม่ทางจันทรคติในวันที่ แปด ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทำให้ผลผลิตทางอุตสาหกรรมนะคะ หดตัวลง หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่จะเห็นได้นะคะว่าจากปัจจัยกดดันเนี่ยไม่ใช่ปัจจัยพื้นฐานที่แย่ลงแต่อย่างใด ทั้งนี้นะคะ กลุ่มการผลิตและก่อสร้างยังเติบโตได้ดี และเป็นแรงหนุนหลักของ จี ดี พี ส่วนในภาคการบริการนะคะ ก็ยังดูดีแม้จะชะลอตัวลงบ้าง ด้านเป้าหมาย จี ดี พี ของรัฐบาลเวียดนามในปีนี้นะคะ ตั้งเป้าโตที่ หกถึงหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้านปฏิกิริยาตอบสนองของหุ้นเวียดนามนะคะ ยังสามารถบวกได้อ่อนๆที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์ที่ผ่านมา หากมีการปรับฐานในระยะสั้นนี้นะคะ อาจเป็นโอกาสเข้าซื้อ Buy on Dip เนื่องจากมูลค่าพื้นฐานเนี่ยยังถือว่าถูก แม้ว่าตั้งแต่ต้นปีนะคะ หุ้นเวียดนามจะปรับตัวขึ้นมาแล้ว สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อพิจารณาจาก twelve month forward พี อี ratio นะคะ ที่ปัจจุบันอยู่ที่ สิบสอง เท่า ยังถือว่าต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยในเส้นสีเทานะคะ และเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ ลบหนึ่ง เอส ดี ในเส้นสีเขียว นอกจากนี้นะคะ Bloomberg Consensus ยังมองเป้าหมายหุ้นเวียดนามในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้าที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จุด จากระดับล่าสุดที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม จุด ด้านเทคนิคนะคะ ดัชนีปรับขึ้นทำจุดสูงสุดระยะสั้น เส้นค่าเฉลี่ยบ่งชี้แนวโน้มขาขึ้น โมเมนตัมกลับมาเป็นบวกอ่อนๆ แท่งเทียนสุดท้ายนะคะ มีแรงขายแต่ยังไม่รุนแรง แต่อาจมีการแกว่งตัวได้บ้างนะคะ เราให้แนวรับไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ จุด ขณะที่แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบ จุด สุดท้ายกับ สาม บทสรุปกลยุทธ์การลงทุนของเรากันเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้ข้อ หนึ่ง แนะนำลงทุนหุ้นอินเดียผ่านกองทุน K อินเดีย โดยใช้โอกาสเก็งกำไรระยะสั้นตามแรงหนุนเรื่องการเลือกตั้งในช่วงไตรมาส สอง นี้ โดยหากนายกโมดีนะคะ ชนะเลือกตั้งเป็นสมัยที่ สาม จะหมายถึงความต่อเนื่องในการดำเนินนโยบาย ข้อที่ สอง นะคะ แนะนำ Buy on Dip หุ้นเทคสหรัฐผ่านกองทุน เค ยู เอส เอ แม้ว่าหุ้นสหรัฐจะปรับตัวขึ้นมามากแล้วนะคะ แต่เนื่องด้วยความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่อตลาดหุ้นสหรัฐยังแข็งแกร่ง ประกอบกับยังมีอัพไซด์จากการลดดอกเบี้ยและการเติบโตของกำไรสุทธิ จึงคาดว่าจะช่วยหนุนให้ไปต่อได้ ข้อที่ สาม นะคะ แนะนำลงทุนหุ้นเวียดนามผ่านกองทุน Principal Vietnam Equity หนุนโดยเศรษฐกิจที่มีศักยภาพในการเติบโตสูง รวมถึงได้ประโยชน์จากการย้ายถิ่นฐานจากการผลิตของจีน ขณะที่มูลค่าพื้นฐานยังคงน่าสนใจ สามารถลงทุนได้ระยะยาว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ